ช่วงโชว์คลิปกับแทนนี่
พบกับโชว์คลิปกับแทนนี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูคลิปการเซฟประตูสุดสวยจากลัสซี่เฮอร์สกายเนนเขาเป็นประตูที่มีความสูงเพียง 6 ฟุต 1 นิ้ว หรือประมาณ 180 เซนเขาจะเซฟประตูเป็นยังไงไปพบกันได้เลยครับ
My name is Lassi Hurskainen. I'm a goalkeeper for UNC Asheville Bulldogs. Go Bulldogs!
Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone.
He's gonna try to save.
Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone. Baby girl, you know I be home. Keep me on the ringtone.
Hey, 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 how you doing? It's L-O. C3. I'm the one in the middle. And I don't need to be. I can rock it a cappella. Part one, part two. All I needed was some Skittles. Yeah. I'm getting yes, sir. Just like G. A-Town fitted. Who but me? L-O, G-O, E no, they know. L-O, L-O, they know.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเซฟประตูของเขานะครับ ก็สำหรับในครั้งหน้าผมก็จะหาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมดูอีกหมดเวลาแล้วครับสำหรับช่วงดูโชว์คลิปกับแทนนี่นะครับพบกับรายการช่วงต่อไปครับ
Nation U กูรูลูกหนัง
เอาละฮะก็
ครับ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ครับ ก็จะจากท่านผู้ชมไปแล้วแหมเป็นเทปแรกนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากไว้ในอ้อมอก อ้อมแขน ซอกรักแร้ <laughs> ซอกขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ก็เกินไปนะ
เอา ไว้ด้วยนะครับ ก็ติดตามพวกเราได้นะครับ อาทิตย์ละครั้ง มากกว่านี้ไม่ดีครับ
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับไม่ธรรมดานะฮะมีของมาฝาก
ครับ ตอบคำถาม
มาโชว์กันดีกว่า
มาร่วมสนุกได้นะฮะ
นี่ เดี๋ยวกลับหัวกลับหัวกลับหัวนะ
คำถามในวันนี้นะครับมีคำถามมาแล้วไปตอบกันที่เพจ Facebook ของเรา
ใช่แล้ว
กินกังกินก็คือสีเขียวกังก็คือสกปรก <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะเป็นผ้าพันคอ Limited Edition
ใช่แล้ว
ของระหว่างทีม
ลำปาง
ลำปาง FC
พบกับ BEC
BC Telo นะครับผม
เทโร
ซื้อมาฝากท่านผู้ชมเลยทีเดียวครับยังไม่ได้ใช้นะฮะยัง
ครับ
ยังไม่ได้
หลายคนเอ๊ะเอาไปใช้แล้วมาเอามาให้หรือเปล่า
ยังใหม่แกะกล่องมาเลยครับตะกี้
ดูกล่องฮะมีกล่องมาแน่นอนครับ
กล่องก็เก่า
ใช่
จัดส่งถึงบ้าน
ครับผม
แค่ตอบคำถามว่า
ว่า
อะไรดีคำถามคิดว่าอะไรคุณคิดว่า
พิธีกรคนไหนหล่อที่สุด
ไม่เอา
ไม่เอา
มันจะดูลำเอียงไปมันอยู่
เอาละ
ไม่เขาจะตอบผม
ลำเอียงไป
อ๋อ
กอฟฟี่เดี๋ยว
ครับผม
คำถามนี่ดีกว่า ใครนักฟุตบอลเอเชียคนไหนที่ AFC ประกาศให้เป็นกองกลาง รางวัลชนะนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของทีมเอเชียครับ
เดี๋ยวคริสเตียโนโรนัลโดเลย
โทรมาตอบ
ไม่ใช่โทรมาตอบ
คำถามเอาไม่ต้องโทรมาตอบนะ
ถ้าเป็น
ตอบได้ที่แฟนเพจ
ครับผมไม่ถ้าเป็นผู้หญิงก็โทรมาที่เบอร์087
ไม่ใช่คุณจะเอาเข้าตัวไม่เอาไม่ดีไม่ดีนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ครับผม
แฟนเพจ Facebook เรานะครับผม www.facebook/
ครับ
Nation U กูรูลูกหนัง
เดี๋ยว www.facebook.com
อ่
ลืม
ลืม .com ไม่มี
า
.com คุณก็จะไปไหนไม่รู้
อ่าโอเค
เอาใหม่
เอาใหม่
www.facebook.com/nationu กูรูลูกหนัง
ครับ
กดไลค์แล้วก็ร่วมส่งคำถามมา
ใช่แล้ว
ครับ
รับไปเลยครับ
เราจะคัดเลือกผู้โชคดี1ท่านนะครับที่จะได้รับคุณทำผ้าพันคอดีๆสิแม่เดี๋ยวเขาก็ไม่อยากได้หรอกนี่
อ่ะ นี่ครับ
ดูอีกทีนึงครับ
ครับ
สวยมาก
1 ท่านนะครับที่ท่านคิดว่าท่านมั่นใจและตอบคำถามถูก
ครับ
รวดเร็วที่สุด1คน
แพงมากเลยนะผ้าพันคอนี้รู้สึก
ครับผม
ก็ตังผมอะ
วางดีๆวางดีๆวางดี
ตังคุณใช่ไหม
ฝากครับเทปแรก รายการเดียวของ Nation U นะที่มีของแจก
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆครับผ้าพันคอเดี๋ยวผู้ชม ต้องเอาไปให้ท่านผู้ชม
ครับ
ครับผม และนี่ก็คือทั้งหมด
ของรายการ
เดี๋ยวก่อนลากันไปดิมาปิดท้ายกันด้วย
นี่ เมนูลูกหนัง
ใช่ วันที่22 ธันวาคม
ครับผม
ครับ ก็ข้ามอีกกี่อาทิตย์
ไม่ได้ข้ามไปกี่ที่อาทิตย์เนี้ยแหละฮะ
ไม่ได้ข้ามก็อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยครับ
อาทิตย์อ๋อครับผมขอโทษครับ
โอเคฮะ
ครับ
อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็ คู่ที่เราวิเคราะห์กันไปครับเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับ
ครับผม
เซาท์แฮมป์ตันกับซันเดอร์แลนด์สวอนซีกับแมนยูไนเต็ด
อ่า อ่า
สเปอร์กับสโต๊กซิตี้เวสต์บรอมวิชกับนอริช เวสต์แฮมกับเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลกับฟูแล่ม แมนซิตี้ใจเย็นใจเย็นแมนซิตี้กับเรดดิ้งนะครับนิวคาสเซิลกับควีนพาร์ค
ครับ
แล้วก็เอาไม่เอา
ควีนปาร์ค ควีนปาร์ค
พอดีออกเสียงฟวบกั้ม
ครบเป้ากล้ามครับผมคู่สุดท้าย
ฟวบกั้ม เอามา คู่สุดท้ายวีแกนกับอาร์เซนอลนะครับ
อย่าลืมนะฮะเข้าติดตามผมที่เพจ Facebook ได้นะครับ
ใช่
ครับ
Nation U กูรู้หนังตัวนี้ผม3คน3หล่อกอฟ
ครับ
ขอลาไปก่อนครับ
ฟี่แทนนี่และดัมมี่ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nation U กูรูลูกหนัง